มาแล้ว <laughs> มาแล้ว มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ยแม่งยี่มันเขี้ยว ได้แล้วเว้ย save ก่อนเลย ขอ save ก่อนเลยครับ
พี่บอลป้าป้ามีร้านเติมเกม Racing Master ราคาดีๆแนะนำป่ะ
นี่เลยน้องชายร้าน Top Up Gamer เติมง่าย ถูกกว่าเติมเอง รวดเร็วใช้แค่ ยู ไอ ดี ปลอดภัย ไม่มี refund บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สแกน คิว อาร์ Code หรือจิ้มไปที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอคลิปนี้ได้เลยครับ สนงสวัสดีนะครับผมอยู่ผมบอลป้า Channel นะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Racing Master อีกแล้ว <laughs> นี่ฮะ ผมจะมาสุ่มรถนี่เลยคันใหม่ล่าสุดนะครับเพิ่งเข้าวันนี้เลยนะครับผม Agera RS สิบห้า นะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรข้างหน้านะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมเรียกว่า Agera แล้วกัน อ่ะ แล้วทีเนี้ยก่อนจะสุ่มอ่ะ เราก็ต้องมาทดลองขับก่อนนะสิ ขอลองศูนย์เม็ดนะเพื่อน ไม่รู้ว่าดีเปล่า แต่ว่าผมจะลองศูนย์เม็ดก่อนนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่จะไม่ได้คันอื่น อุ้ยอุ้ย feel ดี feel ดี เฮ้ย โอ้โห แต่ drift ง่ายครับ drift ง่ายครับเพื่อน เฮ้ยเกาะถนนด้วย เกาะถนนอยู่ครับเกาะถนนอยู่ เฮ้ย ไม่ได้เข้าทางลัด <laughs> ไม่ค่อยได้เล่นด่านนี้ครับ แต่ว่ามันผมรู้สึกว่ามันเฉื่อยไปหน่อยวะ หรือผมขับไม่ดีเองวะ ผมรู้สึกรถมันหนืดๆว่ะทุกคน ผมรู้สึกรถมันหนืดๆนะ เอาความรู้สึกตอนนี้เลย ผมรู้สึกรถมันหนืดๆหรือผมอาจจะขับไม่ดีเองนะ <laughs> เอ้ย ก็ ก็ feel ก็ได้นะ feel ก็ได้อยู่นะ พูดถึง แต่ผมไม่ค่อยมีรถไงเพื่อน ตอนนี้ ผมไม่ค่อยมีรถ ผมคิดว่าผมจะเปิดแล้วรอบเนี้ย เปิดรอบนี้นะ แล้วก็ไปเก็บรอบหน้า คิดว่า แต่ถ้ามันไม่มีอันไหนมันดีๆ ผมก็จัดเลย <laughs> เออ รู้สึกว่าเลี้ยวแข็งๆ แต่ drift เร็ว drift แล้วหักเลยเพื่อน แต่มันหนืดๆนะเอาจริง ผมรู้สึกว่ามันหนืดๆนะ เออ อ่ะลองหนึ่ง อี ซี ยู แล้วกันมีความเป็นไปได้มากกว่าคันนี้มันจะเน้นไปทาง drift มุมกว้างนะครับผมส่วนอัตราเร่งนี่จะไม่เท่าไหร่เดี๋ยวลองหนึ่ง อี ซี ยู ดูมาจะซัดหนึ่ง อี ซี ยู นะครับถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยนะครับทุกคน ดีข้างบ้านเอาอีกแล้ว ผมอัดคลิปที่ไรก่อสร้างทุกที ตอนผมไม่อัดคลิปเมื่อกี้ผมนั่งเล่นเกมอื่นอยู่โอ้โห ไม่ทำ <laughs> ผมเราไม่เข้าใจจริงๆ ทำไมมันจะต้องพอดีอะไรขนาดนี้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เอ้ยทำไมผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยต่างกันเลยวะ เฮ้ยเกี่ยวอะไรวะ มันเฉยๆวะเพื่อน ผมว่านะ มันอาจจะต้องลองในสนามจริงดูครับ ในห้องซ้อมเราเห็นแค่เวลา เราอาจจะไม่รู้ว่าสนามจริงมันไปแข่งกับคนอื่นแล้วมันเป็นยังไงก็ได้ ผมคิดว่ายังไงผมก็จะสุ่มนะครับเพราะว่าผมไม่มีรถ อันนี้หนึ่ง อี ซี ยู นะเพื่อน อันนี้ผมลองหนึ่ง อี ซี ยู ให้ดู ผมเล่นเป็นสองสามหนึ่งสามสองนะ เดี๋ยวลองบิวอื่นดูก็ได้นะเอาจริงแล้วเดี๋ยวผมมารีวิวให้อีกทีหนึ่ง วันนี้ผมจะสุ่มก่อนนะ ดูว่าผมจะ กี่โลออก เดี๋ยวดูว่าผมจะได้กี่โลออกนะครับตอนนี้เพชรผมพร้อมมาก เพชรผมพร้อมแบบกันกันพลาดเลยสองร้อยสี่สิบโล เพชรผมกันพลาดมากตอนนี้ คือถ้าเกิด หลุดเลทก็ไม่เป็นไรเพราะผมสุ่มผมแลกเลย <laughs> เรียกได้ว่าผมแลกเลย ชิวว่าผมชิว อ่ะประมาณนี้อันนี้หนึ่งเม็ดนะ ผมไม่ได้ความรู้สึกต่างมากเท่าไหร่ เรามาสุ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราสุ่มฟรีก่อนนะทุกคนหรือสิบไปเลยดีวะอ๋อนี่ใช้ได้ใช้จำนวนฟรีห้าครั้งบวกอีกห้ากุญแจนะแล้วผมกดเลย <laughs> ผมกดเลยแล้วผมกดเลยยังชิลอยู่วันนี้ยังชิลอยู่ไอ้อัดอย่างวันเนี้ยเอออัด <laughs> นึกยังไม่อัด ถ้าไม่อัดนี่ร้องนะ ผมมีกรี๊ดเลยนะครับ <laughs> ผมกรี๊ดเลยนะเพื่อน อุ้ยโอ้โหรถคันนี้ จากัวอีไทแม่งโคตรไหล <laughs> รถอะไรแม่งโคตรไหลเลยเพื่อน ประมาณนี้โลแรกไปโลต่อไป เพื่อนว่าผมจะได้กี่โลเอ้ยผมลืมดูเพชรแม่งเอ้ย เอ้ยอ๋อไม่เป็นไรอันนี้ผมกุญแจฟรีโทษทีโทษทีอันนี้ผมมีกุญแจฟรีอยู่นะอันนี้ผมมีกุญแจฟรีอยู่ อุ้ย ออดี้ ออดี้ป่าวะ เออออดี้โอ้ตกใจนึกว่าพูดผิดพอดีไม่ค่อยมีความรู้เรื่องรถ <laughs> ขออภัยด้วยครับ
ดีนะ
อ่ะ ตอนนี้เหลืออีก ยี่สิบ กุญแจนะเพื่อน ผมมี สี่หมื่นสองพัน เพชรนะ ยังไงก็ได้ อากิระ ยังไงก็ได้ ยังไงก็ได้ครับ แต่ไม่รู้จะแตกกิโลนะ <laughs> ไม่รู้จะแตกที่กิโลนะครับ ยังไม่มาครับ ยังเงียบอยู่
ผมมีซอนยานะ
ยังเงียบอยู่อากิระ ซูบารุมาแทนครับ มาเป็นซูบารุ โอเคครับ รถขาวทั่วไปฮะ ปกติ เฮ้ย อะไรอะ ไวเปอร์เหรอ อ่า คันนี้ไวเปอร์ครับ ได้ใช้อยู่ ผมได้ใช้อยู่ อ่า ตอนนี้ผมซัด สิบหก แล้ว ผมจัดไปสิบหกครับ <laughs> ผมจัดอีกสิบ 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 หมายัง หมายัง ยังนะเพื่อน ยังนะเพื่อน ฟอร์ดมาครับ ฟอร์ด อาร์ เอส อันนี้ได้ใช้อยู่ ไม่เป็นไร รถม่วง
มอน
ประมาณนี้นะ
ติแล้ว
สิบหก ครั้งแล้ว ไป ไปกันต่อ ไปกันต่อ จาก สี่หมื่นสองพัน เพชรนะเพื่อน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมใช้เพชรไปเท่าไหร่นะ ผมมีกุญแจด้วยอีก สี่สิบนะ
ตะลอนตะลอน
คือผมต้องเปิดเน้นๆเนี่ย สองร้อย สองร้อยโล สองร้อยโลโลนึง
ถึงเวลาโชว์เทพ
ก็ประมาณ สามหมื่น ครับประมาณ สามหมื่น นะ สามหมื่น เพชร อุ้ย แลมโบกินี่มาครับ ได้อีกแล้วเหรอวะ
ปล่อยมันปล่อยพอแล้วพอแล้วเออ
<laughs> ได้อีกแล้วเหรอวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไปเล่น
กลาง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 
เอาไปเล่น อ่ะ ประมาณนี้ผมเหลือ สี่หมื่นหนึ่ง แล้ว ต่อไปผมจะเสียพันห้าละ
เจ๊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 กลางยาวกลาง
ต่อไปผมเสียพันห้าแล้วเพื่อน <laughs> ต่อไปผมเจ็บละ ต่อไปผมเจ็บแล้วเพื่อน เฮ้ยอย่าพึ่ง น้องเบล พึ่งน้องเบล พี่กำลังจัดอยู่ อุ้ย Aston Martin ได้ใช้อยู่ครับคันนี้ เป็นรถม่วงที่ได้ใช้อยู่ คาร์ด Extreme ครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เฮ้ยกลางกลางเนี่ย
ได้ใช้ครับได้ใช้ และเหลืออีกกี่ครั้งนะ อีกสองครั้งครับเพื่อน ผมจะการันตีแล้วหนึ่งครั้งแต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า
กลางเลยก็มัน
ขอให้ได้เถอะวะ ผมขอเถอะ แล้วเอ้ย ใครมาไม่รู้ รถอะไรมาไม่รู้ แต่สีทองอย่างนี้ มาแล้ว แต่ไม่รู้รถอะไร อากิระไหม เฮ้ย ใช่ป่ะ ใช่ป่ะวะ ผมจำรถหน้าตาไม่ได้
โอ้ยเชี่ยโดนจับ
โอ้ยเชฟ โอ้โห ไม่ใช่ละ โอ้ย แม่งเอ้ย อะไรอ่ะ
ใช่ใช่
เชฟโรเลต ซีสาม
ผมรอมีเนี่ยไอ
เฮ้ย คันนี้ไม่เคยเห็น
เอทออฟไนท์อ่ะ
คาร์ดอะไรวะ ทีมสปอร์ต อย่างนี้คือหลุดเลนนะเนี่ย ไม่ปลื้มเลยวะ ไม่ปลื้มเลยวะ <laughs> เฮ้ย ฮุนไดวีลอส วีลอสเตอร์ เฮ้ย ผมเล่นคันนี้ผมชอบ คันนี้ชอบ อันนี้ลูกรักเลย อันนี้ของชอบ อันนี้ของชอบ ชอบ โอ้ย หลุดไปแล้วหนึ่งฮะ หลุดไปแล้วหนึ่งครับ หลุดไปแล้วหนึ่งครับเพื่อน ไปต่อไหม โอ้โห ผมทำคลิปขนาดนี้ผมต้องไปต่ออยู่แล้ว ผมข้ามเลย แล้วผมข้ามเลย แล้ว แล้ว แล้วผมข้ามเลย แล้วผมข้ามเลย ผมโกรธแล้ว ผมโกรธแล้ว ผมข้ามเลย
โอ้ย
แล้วผมข้าม ผมไม่สน ผมข้าม ผมไม่สน บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับเพื่อน รถทองมันเนี่ย C อ๋อ
ที่เวอร์สุดอะยู
โอ้ยคันนี้คันนี้ได้ใช้ครับแต่ผมไม่มีนะผมเพิ่งมีเลย
ซี
ซี โฟร์ ครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู หลุดเลท และหลุดเลทไปอีกแล้ว
สำคัญนะ
ท้อว่ะแม่งเอ้ยท้อว่ะเพื่อน ท้อว่ะท้อว่ะ แล้วไปต่อ แล้วไปต่อ ผมเอาสุด ผมเอาสุด ผมบอกเลยผมเอาสุด ผมเอาสุด
โอ้ชีวิตไม่ดีมาก
เอ้ยมาทีวะ จริงเหรอเนี่ยนี่คือผมจะเกลือจริงเหรอเพื่อน
อันนี้ไม่ไหวเลย
ผมจะเกลือจริงเหรอเพื่อน เอ้ยผมจะเกลือจริงเหรอเพื่อน
ไม่ สวยอะ จริงๆเนี่ย
ผมจะเกลือจริงเหรอเพื่อน ดูดิ มันจะการันตีแล้วเนี่ย เฮ้ยโทรศัพท์เข้า สวัสดีครับ อ่ะครับผมรบกวนโยนเข้ามาให้หน่อยครับพี่ ขอบคุณครับ โอเคครับ พัสดุมาแล้ว รถยังไม่มาเลย <laughs> รถยังไม่มาเลย รถยังไม่มาเลยแม่งเอ้ย ทุกคนอีกห้าสิบ ผมเหลือสองหมื่นแล้ว เอ้ยจากสี่หมื่นสองหายไปสองหมื่นสองแล้วเพื่อน
เรื่องแชทตลอดเลย
จากสี่หมื่นสองเหลือสองหมื่นสองแล้วเพื่อน
โอ้มันไม่ได้อะ
ถามจริงมันมาจริงเหรอวะ เฮ้ย <laughs> ฮัลโหลเกม ฮัลโหล ไม่มาจริงเหรอวะ มาปะเนี่ย ขอเหอะ จริง ขอเหอะ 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 มาแล้ว <laughs> มาแล้ว มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ยแม่งยี่มันเขี้ยว ได้แล้วเว้ย save ก่อนเลย ขอ save ก่อนเลยครับ สักที สักทีครับเพื่อน มาแล้วเพื่อน ผลแลมโบกินี่มาแถมด้วย ผมข้ามเลยครับ <laughs> ผมได้รถที่ต้องการแล้ว อ่ะ ตอนนี้ครับผมมีสองร้อยสี่สิบ ผมเจ้าหนึ่ง อี ซี ยู ด้วย เพราะว่าผมเจ็บแล้ว คือตอนนี้ผมได้แล้ว จาก สี่หมื่นสองพัน ครับ เหลือ หมื่นเจ็ดพัน นะ เรียกได้ว่าเจ็บแบบจังหนับ เจ็บแบบจังหนับครับเพื่อน และแน่นอนครับ ผมเหลือสองร้อยสิบนะ ผมเอาอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง ผมเอาอีก ผมเอาอีกเพื่อน ผมเอาอีก ผมเอาอีกครับ ผมเอาหนึ่ง ซี ยู เลยครับ เอาเต็มเลย เพราะว่าเก็บยาวครับ คันนี้ คันหน้าไม่เป็นไร
แล้วผมเปลี่ยนตำแหน่งได้
คันนี้เอาเต็มครับ แล้วเดี๋ยวผมจะดองไว้ที่เหลือ ผมจะดองแล้ว โอเคครับผมจัดเลยครับ
ผมเปลี่ยนตำแหน่งได้ตรง
หนึ่ง อี ซี ยู
เอ ดี ซี น่าจะแบกได้
แลกรถเลยครับเพื่อน
ประมาณ
ก็โอเคนะ ผมว่าโอเค ผมว่าโอเค ผมได้หนึ่ง อี ซี ยู ด้วย แล้วก็ใช้ไป สองร้อยสี่สิบ โลแบบเต็มๆเลยนะเพื่อน ก็ประมาณ สามหมื่นหกพันหนึ่งร้อย เพชรประมาณนั้น เฮ้ย ไม่ดิ ผมหนึ่ง อี ซี ยู ผมใช้ไป สามหมื่น เพชรเลยนะ สามหมื่น เพชรเลยนะเพื่อน โอเค ไม่แย่ครับ ผมได้หนึ่ง อี ซี ยู ผมหนึ่ง อี ซี ยู ผมหนึ่ง อี ซี ยู ผมอัพโชว์เพื่อนเลย ผมหนึ่ง อี ซี ยู แอคเลย ผมอัพเต็ม ผมแอคเลย อัพเต็มครับ เต็มสูบ เต็มสูบ ยาวๆครับ คันนี้ ยาวๆครับ เดี๋ยวเราไว้มารีวิวกันเนาะเพื่อน อันนี้ผมก็รีวิวไปให้ดูว่าประมาณใช้กี่เพชรนะครับ ก็ใส่เต็ม max เต็มกราฟเลยครับเพื่อน เป็นหนึ่งเม็ดเท่ากันประมาณนี้ครับเพื่อน ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปหน้ามารีวิวให้ดูนะครับ วันนี้ผมมาเปิดให้ดูครับ วันนี้มันรีครั้งแรกไง ผมก็จัดเลย คลิปหน้าจะเป็นอะไรไว้ติดตามชมกันใหม่ได้ครับ สวัสดีครับ บุย
อยากอยู่กับเธอยันเช้าตอนอากาศหนาวๆมันก็คงจะดี มีเธออยู่ตรงนี้ babe อยากให้เธอได้รู้ฉันจะไม่ไปไหน